นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโม สังโฆ ยถา buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi